ไม้บายนิตยานะคะ วันนี้มาปลูกต้นไม้กันนะคะ หลังที่ไม่ได้ปลูกกันมาหลายวันเลยนะคะ มาปลูกต้นพญาไร้ใบนะคะ หลายๆท่านนะคะก็คงจะรู้จักและทำกันได้เป็นอย่างดีแล้วนะคะสำหรับท่านที่ยังทำไม่เป็นก็มาทำไปพร้อมๆกับพี่นิดเลยนะคะพญาไร้ใบนะคะ ก็กำลังเป็นต้นไม้ยอดฮิตยอดนิยมกันอยู่ในขณะนี้นะคะเพราะเป็นต้นไม้ที่ มีกิ่งก้านนะคะ เป็นแท่งๆคล้ายกับดินสอนะคะแผ่ขยายไปรอบๆมองดูแล้วก็คล้ายกับปะการังใต้น้ำนะคะ ก็มีความเก๋ไก๋มีดีไซน์นะคะ ไม่รกตาจึงเป็นที่นิยมอยู่ในขณะนี้จัด สถานที่ดูเก๋ไก๋สไตล์โมเดิร์นนะคะ เข้ากันที่สุดเลยตัวนี้ อีกยัง เป็นไม้ที่ฟอกอากาศดูดเชื้อราในอากาศได้ดีอีกด้วยนะคะสำหรับต้นพญาไร้ใบ วันนี้ก็มาปลูกกันนะคะ มาปลูกต้นพญาไร้ใบกันกิ่งที่เราจะตัดนะคะ กิ่งที่เราจะตัดก็เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีต้นประมาณนี้ ก็สามารถ ตัด แบบนี้ได้เลยนะคะ ตัดกิ่งขนาดนี้แล้วนำไปปลูกได้นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวพี่นิดตัดให้ดูนะคะ อ่าก็ถ้าเป็นกิ่งลักษณะนี้ก็จะ ตัดประมาณนี้นะคะ ระวังนิดนึงเรื่องยางของต้นพญาไร้ใบนะคะ เพราะว่ายางเขาจะมีพิษอยู่เหมือนกัน ถ้าโดนผิวหนังก็จะทำให้ระคายเคืองได้นะคะ ตัวยางอย่าไปโดนตรงๆนะคะ ตัวนี้ มีสรรพคุณทางยานะคะ ก็จะ ช่วยรักษาได้หลายโรคเหมือนกันนะคะ โรคริดสีดวง โรคกระเพาะได้นะคะ แต่ก็ระวังเรื่องยางนิดนึงตัดประมาณนี้อย่างนี้ได้นะคะ ก็เป็นต้นไม้ที่ปลูกไม่ยากดูแลไม่ยากนะคะ อันนี้ อ่ะได้แล้วประมาณนี้ อ่าอันนี้เราก็จะมาปลูกกันนะคะ ไม่ต้องรอให้ยางแห้งนะคะ ต้นนี้สามารถตัดมาแล้วปลูกได้เลยนะคะ ก็เป็นต้นไม้ที่ อยู่ได้ในทุกสภาพดินนะคะ สามารถอยู่ได้ในทุกสภาพดินชอบแดดชอบอยู่กลางแจ้ง แต่ก็สามารถอยู่ในร่มได้ตกแต่งในอาคารบ้านเรือนได้ โดยที่เรารดน้ำ วันเว้นสองวันใช้ฟอกกี้ฉีดก็ได้นะคะ มาปลูกกันเลยค่ะ อันนี้พี่นิดก็จะ ใช้เป็นกระถางรุ่นนี้นะคะ จะใช้กระถางหกนิ้วปลูกนะคะ มะพร้าวสับ รองก้นกระถางก่อนนะคะ อันนี้เอามะพร้าวสับ รองก้นกระถาง เสร็จแล้ว ตามด้วยดินตัวนี้พี่นิดจะใช้เป็นดินใบก้ามปูนะคะ ดินใบก้ามปูก็สามารถปลูกได้เลยนะคะ ต้นพญาไร้ใบ ก็ปลูกลงไปเลยค่ะ อ่าเสร็จแล้วได้แล้วหนึ่งกระถางนะคะ อ่าก็จะใช้สี่นิ้วด้วย ตัวนี้เป็นกระถางสี่นิ้ว ปลูกก็เหมือนกันนะคะ ใช้มะพร้าวสับรองก้นกระถางนะคะ และก็ใช้ตัวกิ่งพญาไร้ใบนะคะ ใส่ดินลงไปนะคะ เสียบลงไปเลยค่ะ ได้แล้วนะคะ ตัวนี้ อันนี้ก็คือปลูกเสร็จเราก็นำไปวางไว้ตรงที่ มีแสงส่องถึงนะคะ รดน้ำสัปดาห์ละสองครั้งนะคะ หรือถ้าลืมก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ปล่อยอย่างนั้นอีกไม่นานนะคะ ก็จะ มีรากนะคะ ตัวนี้คือปลูกเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ตัวนี้ปลูกเอาไว้หน้านี้แล้วประมาณสามสัปดาห์นะคะสามสัปดาห์ก็รากก็ประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้คือผ่านไปสามสัปดาห์นะคะ ก็จะมีรากให้เราได้เห็นนะคะ ออกรากประมาณนี้ อันนี้คือพี่นิดปลูกเอาไว้ก่อนสามสัปดาห์นะคะ ก็จะ นำไป ใส่กระถางใหม่ตกแต่งได้เลยนะคะสำหรับตัวพญาไร้ใบตัวนี้นะคะ อันนี้ คืออายุประมาณ สามสัปดาห์นะคะ อันนี้คือสามสัปดาห์ นำไปตกแต่งในอาคารบ้านเรือนได้เลยนะคะ อันนี้ เสร็จแล้วนะคะพญาไร้ใบ ก็ปลูกประมาณนี้นะคะ อันนี้คือปลูกเอาไว้ก่อนหน้านี้ นะคะ ตัวนี้ปลูกเอาไว้ก่อนหน้านี้ก็คือตรงนี้ นะคะ ติดเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ตัวที่ปลูกใหม่ก็นำ มาวางไว้ตรงใกล้ๆกันก็ได้นะคะ วางตรงที่มีแสงส่องถึงนะคะ ตัวนี้ก็สามารถอยู่กลางแจ้งได้ สามารถ อยู่ในอาคารบ้านเรือนได้นะคะ ก็เป็นต้นไม้ที่ช่วยฟอกอากาศ นะคะ ดูดเชื้อราในอากาศได้อีกด้วยนะคะสำหรับพญาไร้ใบนะคะ ตัวนี้ปลูก ตัวที่เราปลูกใหม่นะคะ เมื่อกี้ก็วางไว้ ตรงนี้ล่ะ เขาจะเติบโตได้ดีนะคะ ก็ถัดมานะคะ ก็พี่นิดจะให้ดูโอพันเทีย นะคะ ตรงนี้คือโอพันเทียไม้ในตระกูลโอพันเทียนะคะ อันนี้ก็จะ เรียกอีกอย่างว่าใบเสมานะคะ ตัวนี้ก็จะ สามารถนำมากราฟไม้ได้นะคะสำหรับโอโอพันเทียตัวนี้นะคะ อันนี้คือพี่นิด กราฟเอาไว้นะคะ กราฟไม้เอาไว้ก็จะ ติดแล้วนะคะ อันนี้สวยงามต่อโอพันเทียนะคะ สามารถกราฟไม้ได้ อันนี้ก็นำมา ปลูก ตัดใบมานะคะ ต้นลักษณะนี้ ต้นที่เห็นนะคะ ถ้าใบใหญ่ๆ อันนี้เราก็สามารถ ตัดนะคะ แล้วนำมาแช่ในน้ำ นะคะ รากจะออกประมาณนี้นะคะ นำตัวนี้ตัดแล้วลงมาแช่ในน้ำ ตัวนี้พี่นิดจะกราฟไม้นะคะ มีรากเสร็จเราค่อยนำไปปลูกก็ได้นะคะ ตัวนี้จะแช่น้ำเอาไว้ประมาณ หนึ่งสัปดาห์นะคะ รากออกประมาณนี้เลยนะคะ ใครที่จะกราฟไม้นะคะ กราฟเสร็จยังไม่ต้องลงปลูกก็ได้นะคะ แช่น้ำเอาไว้ก่อนให้รากเขาออก แล้วค่อย นำลงไปปลูกทีหลังได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ นะคะก็ ปลูกใส่กระถาง ยังไม่ต้องใส่กระถางใหญ่มากนะคะสำหรับตัว โอพันเทียตัวนี้นะคะ ใบเสมานั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเป็นที่นิยมเหมือนกันนะคะ ก็ ใส่กระถางประมาณนี้ก็พอนะคะ กระถางสี่นิ้วได้ถ้าใบประมาณนี้นะคะ ก็ปลูกลงไปเลยค่ะ ต่อตัวนี้ ใช้ดินได้ในทุกสภาพดินเหมือนกันนะคะ นี่มาปลูกให้ดูนะคะ คงมองเห็นนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ใครไม่มีเวลาแช่น้ำ ให้รากออกนำลงไปปลูกนะคะ ใส่กระถาง อ่ะแล้วก็ปลูกลงไปลักษณะนี้นะคะ กระถางใหญ่มากเดี๋ยวเขาเน่านะคะก็ใส่กระถางแบบนี้ไปก่อนนะคะ อ่ะเสร็จแล้ว ก็มีปลูก โอพันเทียด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยวพี่นิดก็จะปลูกนะคะในภายหลังก็ใช้เป็นหัวกราฟได้เลยนะคะกราฟไม้ได้อันนี้ติดแล้วนะคะติดแล้ว เอาละค่ะคลิปนี้นะคะก็มาปลูกต้นไม้นะคะเล็กๆน้อยๆนะคะที่ พี่นิดมาทำไปพร้อมๆกับเพื่อนๆนะคะก็ปลูกต้นพญาไร้ใบต้นไม้ที่มีประโยชน์เยอะนะคะสมัยก่อนวิ่งไล่แจกไม่มีใครรับนะคะตอนนี้ราคาค่อนข้างที่จะสูงมากนะคะไซส์ขนาดนี้นะคะราคาขายก็จะอยู่กันที่ หนึ่งร้อยแล้วนะคะตัวนี้ ไซส์ประมาณนี้ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยเพราะว่าก็ด้วยความเก๋ไก๋มีดีไซน์นะคะของต้นนี้ก็นิยมนำไปตกแต่งในอาคารบ้านเรือนกันนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะก็จะเจอกันใหม่ใน ไลฟ์หน้านะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ